Feeling ช่วงล่างก็รถสปอร์ตครับ กระชับดีโหเบรกแรงเบรกแรงโอ้โหเบรกจึ๊กจึ๊กอยู่นะ เนี่ยลงได้ลงได้โอ้รถมันเบาอ่ะทุกคน รถมันเบาขี่ง่ายครับพลิกง่ายมากเนี่ยดูดิ พลิกง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาลองขี่ Ninja500 กันนะครับ Ninja500 ตัว SE นะเขาเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวขอจับกระจกก่อนนะ <laughs> กระจกซิ่งใครๆก็อยากได้กระจกแบบนี้เหมือนกระจกแต่ง <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ หน้าจอสี TFT แล้ว เอ๊ะ เป็น keyless แล้วนะครับเอ๊ะหมุนยังไง หน้าจอติดแล้วครับโหเป็นจอสี TFT แล้วสวยมาก รถมันอาจจะดูเขอะๆหน่อยนะเพราะว่องบอกว่ามาจากคาราวาน test drive เพิ่งไปเชียงใหม่มาครับ เรียกได้ว่าถูกใช้กันขี่กันอย่างดูเดือด <laughs> เราอยู่ในกิจกรรม test drive ของ kawasaki Phitsanulok นะ มีสัญญาณบลูทูธด้วยนะว่าเชื่อมต่อไหมโหจอคมนะจอสีคมแต่เรียบง่ายนะ ดูง่ายดีครับดูสบายตาดี แฮนด์ไม่ต่ำนะโอ้โห แต่เข่ากระชับกระถังพอดีมากเลยโอ้ดีอ่ะ เสียงโคตรมัน ไปกันไปกัน เดี๋ยวขอจับกระจกนิดนึง โอ้โหกระจกมุมมองดีนะ ไม่ได้ขี่นินจานานละ feeling มาเต็ม แฮนด์ไม่ต่ำมากนะครับแต่ผมถ้าขี่โอเคนะ ถ้าขี่แบบนี้ไม่เมื่อยครับ แรง โหแรงบิดดีมากเลยทุกคน สไตล์เครื่องยนต์2สูบเนาะแป๊บเดียวก็ร้อยละ โห Phitsanulok วันนี้ไม่มีด่าน ขี่ง่ายแฮะ มันรู้สึกว่าท่านั่งมันไม่บังคับเกินครับทุกคน ท่านั่งมันไม่บีบนะ สรีระรถดีครับ ถ้านั่งมันไม่บีบคนดี อ่ะเดี๋ยวเราลอง ยูเทิร์นโอ้โหรถพลิกง่ายมากรถพลิกง่ายมากรถเบารถเบา โหเสียงเร้าใจดี เมื่อกี้ตอนผมลองบิดไปที่ประมาณ120ผมลองถอยก้นไปข้างหลังนะครับ รถมันเบาะยาวครับมีสรีระให้เราหมอบได้สะดวกนะ เมื่อกี้ลองหมอบเบาๆดู แต่แรงนะคือมันสไตล์เครื่องยนต์2สูบเนาะก็จะเน้นแรงบิดครับ โอ้โหขี่สนุกนะเนี่ยแบบนี้ โอ้ชุด fairing ตัดอากาศดีมาก รถนิ่งมากเลยอะ แต่ก็อ๋อรถนิ่งรถนิ่ง ก็สไตล์ช่วงล่างของรถวิบากเนาะมันก็จะหนึบๆกระชับกระชับครับ โหแต่รถพลิ้วแฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง โอ้โห140แล้วเหรอ <laughs> เบาเบานะก่อน โอ้ขี่เพลินเลยทุกคนแป๊บเดียว140แล้วเมื่อกี้เบาก่อน แรงมากแรงมากคือรถมันเป็นสไตล์แบบเน้นแรงบิดนะครับ500 ซีซีบล็อกใหม่เนาะ ปรับจูนกำลังจากเครื่องยนต์เดิมนั่นแหละรุ่น400นั่นแหละ แต่ว่าได้ fairing กับแชสซีใหม่ครับ ทำให้การเลี้ยวกับ aerodynamic มันดีขึ้น คือไม่มีความรู้สึกว่ารถหนักเลยอ่ะ ดีฮะ เมื่อกี้ที่ผมชะงักคือผมกะจะลองไปวนในวงกลมแยกอินโดจีนครับ แต่มาเร็วเกิน <laughs> บิดเพลินไปหน่อย อะไรเข้าไม่ทัน หมอบไม่ต่ำมากนะครับ ออกแนวแบบ sport touring แฮนด์ก็สูงกว่า เป็นแฮนด์จับโช้คแหละแต่สูงกว่าหัวโช้คนะครับ ไม่ได้แบบว่าระยะเดียวกับหัวโช้คเลยด้วยซ้ำ ขี่ง่ายขี่ง่าย แต่เขาเผื่อระยะมาด้วยนะดูจากทรงแฮนด์แล้วเนี่ยใครอยากจะต่ำกว่านี้ก็ทำได้ครับ เห็นแล้ว เป็น keyless แล้วด้วยนะให้ keyless มาเลยนะ Feeling ช่วงล่างก็รถสปอร์ตครับ กระชับดีโหเบรกแรงเบรกแรงโอ้โหเบรกจึ๊กจึ๊กอยู่นะ เบรกอยู่ครับเบรกอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าความพลิกง่ายของเขาอาจจะเป็นเพราะว่ารถเขาเบาด้วยแหละ เขาหนักแค่172นะครับซึ่งถือว่าเบามากนะสำหรับรถ500ซีซีอ่ะ รถมันเบามาก โอ้โห โอ้ติดมืออยู่นะทุกคนเห็นอย่างนี้ก็ดึงนะ เนี่ยเบรกดีเบรกดี เสียงรถก็มันใช้ได้อยู่ เปลี่ยนท่อก่อนเลยเนี่ยถ้าออกอะเปลี่ยนท่อก่อนเลย เบรกดีครับเบรกดี เนี่ยลงได้ลงได้โอ้รถมันเบาอ่ะทุกคน รถมันเบาขี่ง่ายครับพลิกง่ายมากเนี่ยดูดิ พลิกง่ายมากเลย อัตราเร่งก็ดี โอ้ top speed 150แล้วเท่าไหร่นี่ เมื่อกี้บิดไป150นะครับน่าจะเกินแน่ๆ top speed อะ น่าจะมี200แหละเหมือนโมเดลเดิมอะ เพราะว่าตัว Ninja 400 top speed ก็ถึง200แล้วนะครับตั้งแต่ Ninja 400แล้วตัวนี้ก็ top speed น่าจะถึง200อยู่แล้วล่ะ ถึงจะเป็นเครื่อง Euro 5 Plus ก็เหอะยังไงก็ถึงครับ โอ้นี่ยังไม่ได้ทำท่อเลยนะ เมื่อกี้มันลากรอบได้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วครับ ลากรอบได้มาไวมากเลย ลากได้10,000 รอบเหรอโอ้โหอย่างนี้ยังไงก็ถึงแหละเพราะว่า Ninja 400อ่ะผมเคยขี่แล้วมันลากได้10,000 รอบเนาะ top speed มันเลยแบบถึง200ได้ไม่ยากเลยอ่ะ ถึง200ได้จริงๆมันจะช้าหน่อยตอนที่ว่า170 180ไปแล้วอ่ะมันจะเริ่มช้าละตอนนั้นนะ แต่คันนี้นี่ผมว่าน่าจะพอไหลได้อยู่ โหติดมือมากเลยอ่ะ แรงแรงแรง เมื่อกี้จะซัด จะเลยอยากจะลองเหมือนกัน top speed แต่ว่ารถเยอะครับ รถบรรทุกด้วย เลยต้องเบาก่อนที่150นะ แต่150นี่วุฒเดียวมาเลยนะ เบรกโอเคนะ เนี่ยเรารถมันพลิกเลี้ยวง่ายเนี่ยทำ full lock โคตรง่ายเลย <laughs> ยูเทิร์นง่ายมาก โอ้โห รอบตัดรอบตัด เขาเป็นรถที่ขี่ได้หลายอย่างนะเป็นได้หลายแบบครับ จะเป็นรถขี่เล่นก็ได้รถขี่เที่ยวก็ได้แล้วก็ ไปกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย กำลังมันโอเคนะ แล้วก็ จะเป็นรถซ้อมในสนามก็ทำได้ครับ ก็อาจจะ แต่งพักเท้าหน่อยให้เป็นพักเท้าแข่งเนาะ แล้วก็ให้พักเท้าสูงขึ้นนิดนึงเนาะแล้วก็ย้ายชุดเกียร์ชุดเบรก แล้วก็ ทำเบรกเนาะอาจจะเปลี่ยนเนื้อผ้าเบรกให้มันคุณภาพสูงหน่อย เพราะว่าเบรกนี่เบรกโอเคนะถึงจะเห็นเป็นนิดเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่ารถมันเบาไงรถมันเบามากเลย อาจจะไปเปลี่ยนท่ออะไรก็ว่าไปก็เพิ่ม performance ได้ไม่ยากแล้วเพราะว่ากำลังเครื่องมันโอเคนะสำหรับรถที่แบบจะเป็นรถซ้อมหรือรถวิ่งในสนามเนาะ ต้องอย่าลืมว่า kawasaki เนี่ยตั้งแต่ Ninja 400 ละสมัยก่อนเนี่ย Ninja 400 ในการแข่งขันพิกัดรถเล็กเนี่ย Ninja 400 นี่เขากวาดเลยนะ กวาดทั้งระดับเลยครับ เพราะว่าเขาแรงสุดในรุ่นจริงๆสำหรับตั้งแต่ Ninja 400 มาละ อันนี้มา Ninja 500 แล้วก็ performance ดีครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยที่ผมขี่มาเนี่ยอยู่ที่ 24 โลลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับเอเวอเรสต์ที่โชว์เนี่ย หน้าจอสี TFT ก็มีระบบเชื่อมต่อมือถือแล้วเนาะก็เมื่อกี้ก็มีสัญลักษณ์บลูทูธกระพริบด้วย สามารถดูข้อมูลได้ สามารถดูข้อมูลได้ ในอนาคตก็ผมว่าน่าจะมีระบบนำทางเข้ามาแหละ turn by turn แต่ว่ามันโชว์เป็น map ได้ด้วยนะที่ผมเห็นน่ะ โชว์ได้ว่าในสนามเราวิ่งเป็นลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีครับทันสมัยนะสำหรับ Ninja 500 ครับ แล้วก็อัตราเร่งดีอันนี้ยอมรับเลยว่าอัตราเร่งดีมาก คือดึงเลยอะติดมือเลย ก็เป็นสไตล์2สูบเรียงเนาะก็จะเน้นแรงบิดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็ลากรอบได้ค่อนข้างเยอะครับเนี่ย ลากได้ถึงหมื่นรอบเลยนะ เป็นหมื่นรอบเลย ซึ่งถือว่าดีครับ คือพอลากรอบได้เยอะๆเนี่ยแล้วเครื่องเขาทนเนาะมันเลยทำ top speed ได้มากนะ ถึงจะเป็นพิกัดแค่500 ซีซีก็เถอะ ขี่ที่ความเร็วสูงถือว่านิ่งนะครับ โอ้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 รถตัดหน้าแหมเบรกดีครับเบรกดี <laughs> ขี่ที่ความเร็วสูงก็ถือว่านิ่งดีครับ แล้วก็นี่แหละสรีระรถดี รถก็เป็น keyless แล้วเนาะพอมันเป็น keyless มันก็จะ สะดวกครับ ล็อกคอก็เป็นล็อกคอไฟฟ้านะแต่หมุนเอาตรงนี้ ขี่แบบเรื่อยๆนะเนี่ยขี่แบบเรื่อยๆ กำลังไงก็มา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณโชว์รูม kawasaki Phitsanulok นะครับและ kawasaki Thailand นะ จัดกิจกรรมคาราวานรถ test drive มาถึงพิษณุโลกเลยครับให้เราได้ลองขี่กัน กลับมาถึงโชว์รูมแล้วครับ ตัวรถมันพิ้วนะ คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นอะไรอะ sport bike อเนกประสงค์ก็ได้ครับไม่ผิดนัก แล้วก็สิ่งที่ดีคือสรีระรถพูดแล้วพูดอีก รถมันไม่ใหญ่ รถมันเหมือนแบบ sport bike แบบ150 ซีซี250 ซีซีเองไม่ใหญ่และเบา คือรถมันดูไม่ใหญ่โตอะ สรีระเหมาะกับคนไทยคนเอเชียมาก ถ้าใครอยากขี่บิ๊กไบค์แล้วเป็นรถสปอร์ตคันแรกผมว่าเหมาะนะ ถือว่าทันสมัยครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์ถามได้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ